ก็เลี้ยงด่างนิดหน่อย นักผัก เมื่อย เป็นว่ามีแห้งยางจ้ะ ไปนำไปแดกเข้าไปช่วงวะ คนบอกกันข้างล่างเนาะ งามคักงามแน่พี่น้องจ้าเพิ่นได้ฝนวันนี้ฝนตกพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ เธอเลยพี่น้อง มี <laughs> คนหลงว้าง <laughs> ผักอันนี้งามค่ะพี่น้องสาวเดือนมากความค่ะมันแซ่บเออง่ายมันทางภาษาเออ เดือเด้งด่างเลยพี่น้อง ตรง ตกซะค่ะพี่น้องเอ้ยง่ายความไม่ได้กินซะ สวัสดีค่ะสาวเดือนชาแนลจ้ามาพบมาพอกันคือเก่าค่ะพี่น้องจ้าเมื่อวานบ่ได้เฮ็ดคลิปค่ะพี่น้อง <laughs> ค่ะแต่คิดหลายอันพี่น้องเอ้ยพ่อกับแม่เข้าโรงพยาบาลผ่าตัดพร้อมกันพี่น้องจ้าเออแต่ดีขึ้นแล้วจ้า คุณแม่ดีขึ้นแล้วค่ะเป็นไส้ติ่งคุณพ่อกะ รอดูอาการอยู่จ้ะแต่ว่าเราก็ลุกนั่งเว้าได้แล้วจ้ะ คุณพ่อลำไส้แตกพี่น้องเอ้ยโอ้แซ่บ วันนี้สาวเดือนได้เมนูข้าวปุ้นเจ้าน้ำปลาร้าจ้ะพี่น้องจ้าเมนูง่ายๆแต่แซ่บเวอร์ค่ะ ใส่ปูอัดค่ะพี่น้อง อยากกินไหมจ๊ะ ใส่บักถั่วใส่ว้ายสิก้อยกับปุ้นเจ้าปลาแดกก็ได้พี่น้องเอ้ย ผักเพิ่นจะมันงาม หมด ใหญ่กว่าหน้าสาวเดือนพี่น้อง มาพี่น้องบัดทุกอย่างมาจากสวนมีผักอีตูพร้อมพี่น้อง ผักอีตูผักบุ้ง สะระแหน่ นะพี่น้องเอ้ยเบาหลาย แซ่บ สดน้ำแล้วก็แซ่บ เลิกงานมาก็หิวโซยคือเก่าค่ะพี่น้องจ๋า วันนี้เลิกงานห้าโมง ตอนนี้ก็หกโมงแล้วพี่น้อง มามา คิดอยากข้าวปุ้นก้อยข้าวปุ้นซาวน้ำปลาแดกใช่ไหมจ๊ะ อืม บวบ ผักบุ้งอืมอืมอันนี้อยู่ค่ะ อืม อืม แซ่บๆ รสเลี้ยงด่างพี่น้องเอ้ย หนักผัก ไปเฮ็ดงานก็กินแต่อาหารฝรั่งพี่น้อง บ่อยู่ท้อง เมื่อย เป็นบ่มีแฮงย่างจ้ะ ใส่น้ำปลาแดกเข้าไปส่วงบะ คนบอกกันข้างล่างเนาะ เจ้าเถียงยังกันบ่จ้ะ ฝรั่ง คนแตกสวดๆอยู่ คือตลาดนัดนี่จ้ะ อืม <coughs> ฝนตกพี่น้อง หัวกะเซา อากาศเย็นบัดนี้ ฝนตกสิเห็ดสิออกอยู่จ้ะ ตกใส่เดือน สิงหากันยายนจ้ะเห็ดก็สิออก ช่วงนี้นะจ้ะเห็ดสิออกสิงหากันยา อืม ครับ ให้น้ำแบกก็แซ่บเนาะพี่น้องข้าวปุ้นจ้าน้ำไปแล้ว ก้อยข้าวปุ้นอืม ว่ากันไป จะว่ากินดูเขาว่าหรอกจ้ะ <laughs> แนวหมักว่าจ้ะเนาะ กินแต่อันเก่าเพิ่นว่าเลยจ้ะ ความหมักเนาะพี่น้อง อืม บังหน้าเธอเลยอยู่พักกะไร อยากสู้อยากอ้าง หนัก เสียง เสียงหนา อืมน้ำ แกน่าสิขมๆพี่น้องผัก อืมเอาเรื่องพ่อกับแม่ก่อนพี่น้อง เพิ่นอยู่ไทยเพิ่นมี เพิ่นละเข้าโรงพยาบาลพร้อมกันพี่น้องเอ้ย ดีกว่ามีอ้าย มีอ้ายดูแลกับพี่นางค่ะ เที่ยวไปเบิ่งให้พี่น้อง บ่เที่ยวดอกเฝ้าเออเฝ้าอยู่โรงพยาบาล คุณพ่อนะ พ่อข้อยนั้น ลำไส้แตกบัดทีนี้ หมอก็เลยเย็บพี่น้อง เขายังกินข้าวได้อยู่จ้ะ ยันยันติดเชื้อมาจากลำไส้ ใส่น้ำเกลือเอา แต่ที่นี่หม้องเส้นเลือดมันเป็นอยู่ใกล้อันนั้นลำไส้บ่พี่น้อง มันเป็นอักเสบแดงมาจ้ะหมอก็เลยรอเบิ่งอาการ แต่ว่าลุกขึ้นนั่งเว้าได้ว่าซั่น เป็นสองมื้อแล้วจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้อืมแม่สิได้ออกจากโรงพยาบาลแบบเพิ่นผ่าไส้ติ่งบัดที่แม่ข้อยอืมเอาเรื่องแม่แบบ พ่อข้อยน่ะจะได้อยู่โดนจ้ะโรงพยาบาล แม่ข้อยน่ะไส้ติ่งผ่าไส้ติ่งออก ดีขึ้นแล้วมื้อมื้ออื่นจะจะได้กลับบ้านพี่น้อง แล้วแต่พ่อ เป็นแล้วเป็นพร้อมกันพี่น้องเอ้ยค่ะหนักเลยค่ะ ห่วงหลาย อยากเมียอยู่จ้ะ มันไกล อ้ายกับพี่นางมาบ่ต้องมาดอก เป็นเบิ่งได้อืม เขาเดินกันเลยบ่ได้เมีย ใครต้องมีอ้ายพี่น้องกับพี่นางดีเขาเจ้าเฮ็ดดีนำพ่อกับแม่ข้อย อ้ายอันที่เฒ่าอันคนที่อยู่ในอันคลิปวิดีโอกินก้อยนำสาวเดือนล่ะจ้ะ <coughs> แล้วก็หลานๆดูแลค่ะ ทำงานไปก็กังวลไปพี่น้องเอ้ย คิดหลายข่อย ให้เว้านี่แล้วจ้ะ เว้าแล้วสิให้ที่ตนเพิ่นพี่น้อง เป็นเป็นพร้อมกันพี่น้องเอ้ย ข่อยละอุกละอัง <laughs> ขึ้นรถส่งโตพร้อมกันเลยค่ะ นอนคู่กันไปเลยจ้ะ ไปหอดหมอว่าลำไส้พ่อใหญ่ดาวแตก มีคุณเป็นไส้ติ่งแม่ผ่าตัดต้องต้อง มื้อเช้าตอนเช้าๆสาวเดือนโทรไปเนาะ อันนี้เว้าเรื่องของสองมื้อก่อนเนาะ ว่าปวดท้องเลยพี่น้อง ว่าถ่ายหลายมื้อกันพ่อข่อยว่า แม่ข่อยว่า คือเราบ่เข้าห้องน้ำนะจ้ะ เราอันบ่ค่อยกินผักแม่จ้ะพ่อข่อยเราเป็นคนมักกินเนื้อคือสาวเดือน แล้วมันแบบไปอุดตันข่อยว่าเนาะ มันบ่ย่อยไปฮึเพิ่นบ่ถ่ายหลายมื้อนะ ขออภัยเด้อจ้ะเว้าบ่ม่วน เว้าว่ายามกินข้าวกินน้ำเว้าเรื่องถ่าย <laughs> เราบ่ถ่ายหลายมื้อเพิ่นแม่ข่อยว่าเราเป็นโดนเป็นดีแล้วจ้ะแบบนี้บ่ค่อยถ่าย ลำไส้ก็เลยข่อยว่าเลยแตกได้ไหมพี่น้อง หนาว ฝนครึ้มฝนครึ้มมาอีกแล้วพี่น้องหนาวเลย บอกไปเลยจะหนาว คนน้อยเล่นอยู่ระเบียงบ้าน เพิ่งเห็น อืมลมมาหนาวเลยพี่น้องอากาศเย็น นี่ค่ะนี่เฮ็ดสิออก <laughs> แบบนี้ค่ะ อืม ข่อยหายห่วงไปหนึ่งแม่ข่อยสิได้ออกจากโรงพยาบาลเนาะ เหลือแต่พ่อค่ะ ทั้งเฮ็ดงานทั้งไห้ข่อยพี่น้องเอ้ยข่อยคิดฮอด สิโตนพ่อกับแม่ข่อยก็คิดฮอดเพิ่น เมียก็ยาก อ้ายบอกบ่ต้องมาดอกว่าซั่น อืม เราก็ดีขึ้นแล้วพี่น้อง มันก็เป็นตึกชายตึกผู้หญิงแยกกันเนาะจ้ะเนาะอ้ายเขาก็อยู่อั่นกับพ่อพี่นางเขาก็อยู่กับแม่ข้อย พี่น้อง ไปแล้ว คำนี้ไปแล้วจ้ะ หนาวหนาวค่ะ เอาเลยพี่น้องจ้ะป๊าดแซ่บเครื่องถาดพี่น้อง ว่าสิซดน้ำบ่ไหวค่ะพี่น้องย้านแสบท้อง <laughs> อืมแซ่บหลายจ้ะ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บคือเก่าค่ะพี่น้องจ้ะถ้าบ่เผ็ดก็บ่แม่นสาวเดือนคือว่าค่ะพี่น้องเอ้ย ฮูฮาฮูฮาคือเก่าข่อยนะจ้ะ มาคลิปนี้ของสาวเดือนสาวเดือนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจด้วยจ้ะเด้อสาวเดือนก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมสาวเดือนจ้ะพี่น้องจ๋า พบกันคลิปหน้ากับพี่น้องจ๋าอยู่ดีมีแห้งสุขผู้สุขคนเด้อค่ะเด้อสวัสดีจ้า